บุญบุญบุญมาบุญกัน นี่นี่นี่ว้าตาบุญบุญบุญม่วนม่วนม่วนมันนี่มีบุญมันนี่มีบุญมันนี่มีบุญ บุญบุญบุญมาบุญกัน บุญบุญบุญ เอาบุญเอาบุญ เอาบุญเอาบุญ ข้าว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 เดี๋ยว ข้าวข้าวเบรกก่อนเบรกก่อนข้าวข้าว
แล้วบ่เป็นหือ
ข้าวข้าวข้าว บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงเครื่องบ่เดิน
เออเออเออเอาเอาเอาจัดจัดมันสิได้แล้วเร็ว
ข้าวออกบ่ฮอด
เออเอา ไปไปลุยต่อ
มาลำใครว่าบ่ต้องสั่งมาลำ
เอ้ย เออทั้งฟ้อนทั้งลำ แล้วบ่เนาะ หมดมือเท่าค่ำแล้วบ่เนาะนี่เนาะ